วันนี้เราจะมาทำความรู้จักวิธีสมัครสมาชิกผ่านฟังก์ชันล่าสุด ด้วยฟังก์ชัน Easy Service ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จัก Easy Service ว่า Easy Service คืออะไร Easy Service คือบริการที่จะช่วยลดขั้นตอนของสปอนเซอร์ในการสมัครสมาชิกใหม่ เพราะสปอนเซอร์สามารถสร้างช่องทางสมัครสมาชิกให้พาร์ทเนอร์เองได้ โดยไม่ต้องเข้าสู่ระบบบัญชีของสปอนเซอร์เหมือนแต่ก่อนค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้คุณเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณในฐานะสปอนเซอร์ เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้ว ให้กดที่รูปแฮมเบอร์เกอร์มุมซ้ายบน หาคำว่า My Office หรือในเมนูภาษาไทยคือคำว่า Office ของฉัน เลื่อนลงมาจาก My Office จะเจอคำว่า Easy Service กดเลือกไปที่คำว่า Easy Registration ให้คุณกรอกรหัสสปอนเซอร์ที่ยังว่างในฝั่งซ้ายหรือขวาลงไป และกดที่คำว่าสร้าง URL ให้คุณนำลิงก์นั้นไปส่งต่อให้กับพาร์ทเนอร์ได้ ให้คุณกดคัดลอก URL หลังจากนั้นคุณสามารถนำไปส่งต่อให้กับสมาชิกผู้มุ่งหวังได้ลิงก์ละ1ท่าน หากคุณเป็นผู้ได้รับลิงก์ URL ให้คุณนำลิงก์ที่คุณได้รับวางลงไปที่หน้าเบราว์เซอร์ ระบบจะพาคุณมาที่หน้านี้เพื่อเลือกประเภทของสมาชิกที่คุณต้องการสมัคร หลังจากนั้นคุณก็สามารถสมัครสมาชิกได้ตามปกติเลยค่ะ ง่าย สะดวก ครบ จบในแอปเดียว